ที่อยู่ในใจอ้ายยังเป็นเจ้าบ่ ดุนสไลก็สร้างอ้ายจึงเก็บไว้เบิดสุอย่างความฮักเขา
สวัสดีครับ ผมเจมส์ Fin Channel ครับ วันนี้เป็นพิเศษอีกวันหนึ่งนั่นก็คือการเปิดตัวเพลงบ่เคยลืมนะครับ แล้วก็เป็นการเล่นสดครั้งแรกบนเวทีณร้านฟินชิลด้วย ขอบคุณทุกๆคนด้วย ขอบคุณ FC ขอบคุณหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่รอชมรอฟังอยู่ณร้านฟินชิลของเรานะครับ ส่วนท่านที่ไม่ได้มาไงก็รอติดตามทางช่อง YouTube ได้เลยครับผม ขอบคุณมากครับ
นะ เพลงนี้เป็นเพลงแรกนะครับทำให้ดีที่สุดนะครับ ไม่ต้องกลัวอะไรเรามั่นใจในตัวเองนะครับ เราทำได้ แล้วเราจะก้าวไปด้วยกัน สู้นะครับพี่เจมส์สู้
สู้สู้
สู้ Fin Channel
แล้วสู้กันในช่วงนี้ พบกับ พี่เจมส์ ฟินชาแนล
ฉันคงรู้ว่า ว่าสิลืมเจ้าได้ คงให้เป็นมือสุดท้าย และเด้อ ที่จากไปยังมันคงจะลืมบ่ได้ เป็นสิ่งใดก็คงสิลืมบ่ได้ดอกคำว่าฮักที่เจ้าเคยบอกอ้ายยังจำได้ ภาพของเจ้า ยังชัดอยู่ใน ใจ คือทอดหน้าคือทอดเขา อีลาไปแค่ ฮู้บ่ ที่อยู่ในใจอ้ายยังเป็นเจ้าบ่ว่า ที่ก็ตามอ้ายจึงเก็บไว้เบิดสุอย่างความ เขา
อ้ายจึงบอกเคย ที่เขาเคยเว่า ที่จดจำไว้คือเก่า แม้ว่าเขาบ่ คืนมา ขอบคุณทุกคนด้วยแล้วกันนะครับผมขอบคุณ FC ทุกคนพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับ วันเปิดตัวเป็นเพลง ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับดอกไม้ด้วยนะฮะขอบคุณมากครับ ไม่เอาคืนนะ ขออนุญาตฟังนะครับ พยายามสิ่งไหน อ้ายคง บ่ลืม แห่งคิดพอจะตื่น ถึงแม้ ที่จากกันยังมันคงจะลืมบ่ได้ บ่ได้สิ่งใดมันคงสิลืมบ่ได้ดอกคำว่าฮักที่เจ้าเคยบอกอ้ายจึงจำได้ ความฮักของเจ้า ยังทนอยู่ในใจ คือฮอดแล้วคือฮอดใจ มากมาย ฮู้บ่ ที่อยู่ในใจอ้ายยังเป็นเจ้า ของ ทางอ้ายจึงเก็บไว้เพื่อสัญญาณ หากเขา อ้ายจึงบอกเคย สัญญาที่เขาเคยเว้า จดจำไว้คือเก่า แม้ว่าเขาบ่ คือ มา อ้ายจึงบอกเคย ที่เขาเคยเว้า ที่จดจำไว้คือเก่า แม้ว่าเขาบ่ คือ มา ที่จดจำไว้คือเก่า แม้ว่าเขาบ่ คือ มา ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนครับผมขอบคุณครับ นะฮะรู้สึกตื่นเต้นนิดหน่อยนะฮะตื่นเต้นนิดนึงนะครับเปิดเพลงเป็นเพลงแรกเลยนะครับ ของ Fin Channel นะครับ ขอบคุณครับ โอ้โหน่ารักจังขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกคนนะครับ ขออนุญาตรับดอกไม้ก่อนนะครับผม อันนี้ลงทุนซื้อกันมาเลยใช่ไหมเนี่ย
ขอบคุณด้วยนะครับนะกับ Fin Channel นะครับนะ ฝากในช่องทางกันด้วยนะจ๊ะ ฝากในช่องทางกันด้วยในช่อง YouTube นะครับนะกับ Fin Channel ด้วย วันนี้สำหรับพี่เจมส์นี้เปิดเป็นอัลบั้มนะฮะเป็นของ Fin Channel แล้วนะครับพี่เจมส์ Fin Channel บ่เคยลืมนะคะยังไงช่วยฝากติดตามช่วย subscribe กันด้วยไม่ว่าจะเป็นในช่องทาง YouTube หรือว่า Facebook แล้วก็ในทาง TikTok นะคะช่วยเป็นกำลังใจกับคนพัทยากันบ้านเราไปด้วยนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับพี่เจมส์หน่อยค่ะ
ขอบคุณทุกคนด้วยแล้วกันนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะฮะ
แล้ววันนี้พบกับ เต็มๆกับพี่เจมส์เลยนะครับนะ
เป็นคอนเสิร์ตนะฮะเล็กๆเท่านั้นนะครับช่วงนี้นะครับเปิดตัวบทเพลงบ่เคยลืมนะฮะ
เอาเหงื่อแตกมากเลยเหรอคะพี่เจมส์ขาเหงื่อแตกเหรอคะ โกโกวา
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนด้วยนะฮะขอบคุณร้านฟินชิลด้วยนะครับขอบคุณร้านฟินอัพด้วยนะครับ ที่ พาเจมาอยู่จุดนี้ได้นะครับผม สร้างทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นบทเพลงนะฮะดนตรีนะครับหรือว่าเป็น music นะครับทุกๆอย่างนะครับ คอยบอกคอยสอนทุกอย่างขอบคุณมากนะครับ
โอ้โหวันนี้ FC เยอะแยะมากเลยนะครับนะฝากไว้ด้วยในอ้อมใจนะครับนะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงนะฝากไว้อ้อมใจในรอบอกด้วย
ไปไหน ขอบคุณครับ
ล้อเล่นล้อเล่นค่ะ
ขอบคุณทุกคนด้วยฮะ กันนั้นว่าเธอเศร้า เจ้าเคยก็ใจ รัก เอาสักได้ง่ายก็ได้ บอกใจอาย หมดกันเศร้า ให้บอกไป บอกตอนนี้ เรานั้นมีที่มองอยากบอกทุกวันที่ลงน้ำตาจะแตก จึงที่รู้ตัวเธอน่ารัก แต่บินดูดีดาว ใจ อยากเจอ ที่เห็นฉันก็รู้เธอ มีแค่ตา แววตามันฟ้อง รู้นะ รู้นะ ว่าเธอ เราตา มีเลสในหัวใจ ที่เธอ อยากจะเสีย ที่มันทอไม่ ได้เติมออนไลน์กันหน่อยได้ไหมแล้วจะเช็ค น้องไอ้คือมานั้นทำตา น้องอายุ30 30ทำไมยังสวย สิ่งที่ตึงตึงตึงต่างกันน้องไอ้ขาวจังขาวยังอมวย ทิ้งจึงหวานสิด้วยฟ้าป่วยถึงว่าเอา ก็ขอบคุณมากเลยกันนะครับยังไงก็ฟังไปเรื่อยๆนะครับมันรู้สึกดีใจนะครับดีใจที่มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแล้วก็ FC ทุกคนที่คอยติดตามนะครับมา ให้กำลังใจยังไงก็ขอให้เป็นกำลังใจแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับช่วยให้เจมส์ได้มีกำลังใจทำเพลงต่อไปด้วยแล้วกันนะครับยังไงก็ติดตามยูทูบฝากติดตามด้วยช่อง Fin Channel นะครับขอบคุณมากครับ
อยู่ในใจอ้ายยังเป็นเจ้าบ่ ดุนสไลก็สร้างอ้ายยังเก็บไว้เบิด
ขอบคุณครับขอบคุณ FC ทุกคนนะครับผมขอบคุณสำหรับรางวัลด้วยนะฮะผ่านไปได้ด้วยดีสำหรับ Mini concert ของเจมส์นะครับเปิดตัวบทเพลงบ่เคยลืมนะครับขอบคุณมากเลยนะฮะติดตามทางช่อง YouTube ฝาก TikTok นะครับฟินชิลแล้วฟินอัพด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนด้วยฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ